อยากไปเที่ยว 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 อยากไปเที่ยววันไหนหรอ ไปเที่ยวปะ เอ่อไปนะ ไปอ่ะ
โอเค
โอเคไปไหนกันครับทุกคน ไป ฮัลโหลทุกคน
เมือง
ตอนนี้เราก็มาถึงทุ่งนากันแล้วนะคะ โอ้นี่ก็คือน้องโคล่านะคะ มันก็คือดีใจมากนะคะ ที่เรามาหานะคะ ก็คือกระโดด โอ้ยกระโดดเหยียบแบบนี้นะคะทุกคน ไม่โอ้ย ไม่ยอมไปไหนนะคะ ก็คือวันนี้เรามาแล้วว่าจะมาหาอะไรกินนะคะ แต่ว่านี่ นี่คุณตาของเรานะคะ เออตัดต้นไม้พอดีนะคะ เราก็เลยจะไปช่วยคุณตานะคะ
โหละมานี่
เอาเอาเนี่ย
มาตรงนี้
เอามันออกเนี่ย โคลาเอาไปเอาไป
มาแล้วเบิร์ดเปลี่ยนเบิร์ดลังเบิร์ดหัวไป
โอ้ยก็คือคุณตาของเรานะคะตัดต้นไม้ออกพอดีนะคะ เราก็เลยจะไปช่วยคุณตาดึงไม้นะคะแล้วก็ช่วยคุณตาตัดต้นไม้นะคะ เพราะว่าจะถึงช่วงทำนาแล้วนะคะ คุณตาก็เลยต้องเอาต้นไม้ออกไม่งั้นแดดมันจะไม่โดนข้าวแล้วค่ะ มันจะไม่สวยนะคะ เราไปช่วยคุณตากันเลยฮะ นี่นะคะก็คือสภาพที่โคล่าทำกับเรานะคะ โคล่าไอ้บ้า โอ้ยเป็นเบิร์ด ไปค่ะทุกคน
ไป
นี่นะคะก็คือที่เราดึงมานะคะ คุณตาก็จะมาตัดนี้เอาไปทำฟืนนะคะ อือหือ ดู เรียบร้อยนะคะแตกหนึ่ง <laughs> แล้วประเด็นคือเขาใส่ขาสั้นมา ขาลายเบิร์ด นี่นะคะก็คือนาของเรานะคะ คุณตาได้มาทำการหว่านข้าวไว้แล้วนะคะ เมื่อวานนี้แต่ยังไม่มีน้ำเฉยๆนะคะ ค่ะทุกคนเราก็มาดูกันที่สวนมะนาวของเรากันนะคะ เห็นไหม มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ทุกคนแต่ว่าก็แบบพอเก็บไปกินได้อะไรอย่างงี้ดู <laughs> ก็คือข้างในนะคะ จะเป็นกกไม้อุ้ยกกไม้พะนะว่าซอสเรา <laughs> จะเป็นต้นไม้ <laughs> เป็นต้นไม้นะคะเออเขาเรียกว่าต้นต้นอย่างวะกกซัมซาแม่คนอีสานเอิ้นกกซัมซา ต้นก้ามปูเออเราเรียกต้นก้ามปูนี่แหละเออ
มากับซ้ำซาไปโลด
เออเออกกซัมซาก็คือมันมีกกซัมซาอยู่ตรงนี้แต่ว่าตอนนั้นพายุมันเข้านะคะ ทุกคนมันก็เลยทำให้แบบ มันล้มโดนสวนมะนาวของเราไป ก็คือตรงนี้ก็หักนะคะ ก็เลยต้องมาเก็บแต่ว่าไอ้ที่เป็นต้นอ่ะก็คือลูกกำลังจะใหญ่นะคะดูตรงนั้นเห็นไหม มะนาวก็คือเยอะมากเลยนะคะไอ้ต้นที่ล้มนั้นเสียได้น้องก็ตายนะคะแล้วก็น่าจะได้เอาทิ้งนะคะ ไปดูต้นไม้ใหญ่ของเรากันนะคะกกซัมซาค่ะนะ <laughs> นี่ก็จะมีต้นกล้วยบ้างป่าปลายนะคะหน้าเขาไม่ใหญ่นะคะทุกคนแบบเล็กๆเล็กๆเอง ต ระงานเต็มตรงนี้เลยนะคะคือตาน่ะใช้มาให้มาตัดอยู่นะคะแต่ว่ายังไม่ได้มาตัดเลย คือแบบบ้านต้นไม้อ่ะทุกคนจะได้นะพอล้มลงมาแล้วก็จะทับต้นไม้ที่แบบอยู่แถวๆนี้หมดเลยนี่ก็คือตายเกือบหมดแล้วนะคะ เสียดาย คุณตาเขาก็ยังไม่มีเวลามาดูเท่าไหร่นะคะเพราะว่า คุณตาเขาก็ทำงานด้วยคิดอยู่ว่าเออวันว่างๆนี่น่าจะมาตัดต้นไม้คุณตานะคะ วันนี้ก็โดนประเดิมซะเลย ไปหนีก่อนยันงู <laughs> ค่ะก็คือเอ่อต้นไม้ที่มันล้มลงไปเนาะแต่ก่อนมันตั้งอยู่ตรงนี้แหละโคตรใหญ่เลยใหญ่มาก ก็คือดีแล้วนะคะที่ล้มลงทางนี้ถ้าล้มเข้าไปทางในนานี่ก็คือ อันตรายอยู่นะคะเพราะว่าคุณตาแบบอยู่ด้านในอย่างนี้ค่ะทุกคนซึ่งภารกิจของเราในวันนี้นะคะก็คือการมาต่อยมะม่วงนะ <laughs> มาต่อยมะม่วงนะคะแล้วก็มายมอุ้ยคันมากเลยแบบ คายคันคาย แล้วก็คือเขาอยากกินมะม่วงกับมะยมนะคะก็เลยจะมาสอยเอานะคะไปสอยมะม่วงกันค่ะทุกคนไปกัน มาแล้วค่ะทุกคนลูกแรกของเรา หมด โอ้ไม่ค่ะ มาแล้วค่ะลูกที่สองของเรา ลูกที่สาม พอแล้วนี่นะคะทุกคนก็คือมะม่วงของเรานะคะไปเก็บมะยมกันค่ะทุกคนไปเลย <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็มาเก็บมะยมกันค่ะทุกคนนี่ดูนี่ไง มะยมของเรานะคะ ก็คือเด็ดเลย และไอ้ที่มันออกที่เหลือก็คืออยู่ด้านบนนะคะแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะอิ่มอร่อยกันอยู่นะคะ อ๋อไม่อยากไปเอามันสูงๆอ่ะทุกคนมันไม่ถึงอ่ะ มีด้านล่างก็มีนะคะ นี่นะคะก็คือมะยมของเรานะคะ ทุกคนโอ้ยแสงไม่เท่ากันสักตรงเลย <laughs> ไปล้างกันครับ นี่นะคะก็คือ เอ้ยอาหารของเราในวันนี้นะคะอือหือลูกทุ่งมากว่างพื้นเซย <laughs> ไปปอกมะม่วงกันครับ ค่ะทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมะม่วงของเรานะคะ ดูนี่นี่ น้ำปลาหวาน ฉันเอามาแต่บานเลยนะคะเรามากินกันค่ะทุกคน ดูดู อืม อ้าว อ้าวบอกมังส้ม อืม โคตรส้มเลยม่วง อืมส้มน่ะ นี่นะคะทุกคนอืม คุยอย่างนี้เลยนะคะเต็มเต็มคำน้ำปลาหวานเน้นๆเลย อืม อ้าผม ก็เป็นไร แล้วเขาเป็นคนไม่กินแบบของเปรี้ยวๆเท่าไหร่ด้วยนะคะแล้วก็จะซดกันเลยนะคะทุกคนนี่คำนี้ อืม อ๋อ เค็ม <laughs> อร่อยมาก มันชิมมะยมดูนี่นะคะมะยมลูกใหญ่ๆเลยนะคะเอาลงน้ำปลาหวานอย่างนี้เลยนะคะ โอ้ โอ้ อืม โอ้ แหว โคตรฟ้า ฟาดก็บักม่วงอีกโอ้อะไรเนี่ยปาด คนลุก บักย่อมยังฟาดเลย บรรยากาศดีมากค่ะ <laughs> ทุ่งนาอยู่รอบนะคะทุกคนอือหือ แซ่บมาก สมกับเอามากินไก่อยู่ อยู่บ้านมากินมากินไก่อยู่หน้าอยู่หน้า อืม อือหือ ร้อย คุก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  มายมอีกสักคำนะคะทุกคน อืม ปาดโท โคตรฟาด อืม ความฟาดนะน้องนะ อืม แซ่บมาก ส่วนน้ำปลาหวาน นี่นะคะทุกคนคุกคุกคุกอย่างนี้เลย กินกันครับทุกคน นี่เลย อืม แซ่บ เมื่อกี้ก็แซ่บแต่สมพูด อืม มันแล้วเกิดว่ะ ไม่ถึงกูกูเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริปมาทั่วนาของลูกตาลนะคะ วันนี้ก็คือได้ทำหลายอย่างมากนะคะ มาถึงคุณตาก็คือพาลากไม้ก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็มาสอยมะม่วงนะคะ ตุ่มแบบเต็มตัวไปหมดเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าแบบเขาหน่ะแพ้พวกแบบยุงอะไรอย่างงี้เวลาโดนกัดก็จะแบบเป็นตุ่มใหญ่มากตอนนี้ก็คือคันไปทั้งตัวแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ลูกตาลด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกตาลจะมาเล่นนาบ่อยๆเลยค่ะอยากให้เขามานี่ ตัดกกซ้ำช้ากกนี้นะคะ <laughs> มาตัดต้นนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาตัดให้ทุกคนดูนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะตัดขาดหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ไปนะคะ บ๊ายบายไปแล้ว ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนี้สอง